พร้อมกันเลยลูกถอยจากไหม้ไม่ไหม้อีก
Back from both mind
เดี๋ยวมันจะดึงช่วยกันเลยอย่าคลายออกช่วยกันเลยหลุดช่วยกันแบบเต็มที่เลย
all will be released together. Fully, fully.
ในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้เนี่ยก็ไปด้วยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะ
Mind
แต่ถ้ามันยังแบบ
with everything.
ไม่เต็มที่ก็ถอยจากไหม้ไม่ไหม้อีกทุกอย่างพร้อมกัน เดี๋ยวภาพจะดึงขึ้นเลยจากใต้ดินใต้น้ำจากอากาศนี่นั่นโน่นอะไรที่มันไม่มีเรื่องไม่มีแรงนี่เดี๋ยวมันจะ
Mind
เรียกว่าดึงเอามาล้างเลยลูกดึงเอามาล้างให้เลย ปลดแบบไฟบังคับเลย พร้อมกันเลยทุกอย่างนี่
Together with everything.
ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้พร้อมกันเลยไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้เหมือนกัน
All the same,
ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้พร้อมกันเลย
together, all at once. Not mind, mind or not.
ถ้าถอยจากไหม้ไม่ไหม้เป็นก็ถอยจากไหม้ไม่ไหม้พร้อมกันเลยทุกอย่าง
Back, mind and not mind together.
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นดับล้างว่างล้างเต็มที่หน่อย
The extinction, the emptiness that clear out
ทุกอย่าง
with everything.
ทุกอย่าง
Everything.
ไม่ใช่ทีละอย่างสองอย่าง
One thing
ทุกอย่าง
or a few things,
พร้อมกันเลย
but everything all at once.
ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้เหมือนกัน
You need to try to cut or not cut.
ถอยจากไหม้ไม่ไหม้ เหมือนกันทุกอย่าง
Step back from cut and not cut with everything.
อนุภาพเป็นการดับล้างมันจะมากมหาศาลเลย
Extinct and empty out.
ไม่ใช่อยู่แค่ไหม้แบบสะกดเอาไว้นะไม่ใช่นะ
With mind.
ไม่ใช่อยู่แค่ไหม้แบบสะกดไหม้ไว้สะกดจิตไว้ไม่ใช่นะ
Mind and not doing anything.
ถอยจากไหม้ไม่ไหม้อีกนะ สิ่งที่มันไม่มีขอบเขตอย่าไปอยู่แค่ไหม้ไม่ไหม้
Step back do something without limit.
สิ่งที่มันไม่มีขอบเขตอย่าไปอยู่แค่ไหม้ไม่ไหม้
Stay with
ไหม้ลูกก็ถอยจากไหม้
stay
ถอยจากไหม้ไม่ไหม้อีก
back from mind and not mind.
ทุกอย่างเลยลูกถอยจากไหม้ไม่ไหม้เลย อย่าไปอยู่แค่ไหม้
Step down.
ไม่ไหม้
Step down from mind and not mind.
อย่าไปค้างตรงไหม้ไม่
Don't stay.
ไหม้ลูกถอย
Don't fixate on mind or not mind.
จากไหม้ไม่ไหม้อีก ทุกอย่าง
Step down. Step down from both mind and not mind with everything.
ถอยจากไหม้ไม่ไหม้ เรื่อยๆหน่อยอย่าไปอยู่แค่ไหม้ไม่ไหม้
Lùi từ không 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 liên tục,
มันจะได้ดับล้างจริง
lùi từ không không thế thì dập tắt rửa ngay.
พร้อมกันเลยทุกอย่างพร้อมกัน
Đồng thời luôn mọi
เหมือนเดิม
như cũ.
เดี๋ยวเนื้อหาการดับล้างมัน จะพร้อม
Rồi cốt tủy của sự dập tắt rửa nó sẽ đồng thời
กันหมดเลยลูก เรียกว่านิโรธสมาบัติเต็มที่ เลย
định Nirod tuyệt đối,
นิโรธสมาบัติชนิดโปรดเต็มที่
Nirod định tế độ tuyệt đối.
ถ้าแค่ไหม้เนี่ยมันไม่ได้ดับล้าง
Nếu như chỉ nói không thì nó vẫn chưa dập tắt rửa,
มันแค่ดับตัวมันเอง
nó mới chỉ là ngưng đọng mà thôi.
ถอยยังไหม้ไม่ไหม้อีก ทุกอย่าง
Rồi từ không hay không không hết mọi thứ.
อย่างนี้มันจะกลาย เป็น ดับล้าง
Như thế này nó sẽ trở thành dập tắt rửa, có dấu vết rửa
จริงๆว่าไร้ ร่องรอยล้าง จริงๆเรียกว่านิโรธสมาบัติ ชนิดโปรด
gọi là định Nirod, định tế độ.
ไม่ใช่นิโรธสมาบัติ ชนิดเข้า
Chứ không phải Nirod định theo tính chất nhập, tính chất xuất, hay là đây là tính chất tự động.
ชนิดออก ชนิดโปรด แต่นั้นก็ ทุกอย่างพร้อม กันทุกอย่าง
Vì thế hết mọi thứ đồng thời.
เดี๋ยวมันจะเป็นอนุภาพที่มันแบบดับล้างล้วนๆเลยไร้ร่อง
Dập tắt rửa thuần túy, vắng dấu vết rửa thuần túy luôn.
รอยล้าง กันไปล้วนๆเลย ไม่ใช่การคอยเกิดคอยดับ
Đó phải là sự cố sinh, cố rửa.
ไม่ใช่การคอยดับคอยดับ
Đó phải là sự cố dập tắt, cố ngưng đọng.
ถ้าถอยจากไหม้ไม่ไหม้ มันก็ไม่เกี่ยว
Lùi từ không, từ không không thì nó không liên quan với không không không
กับไหม้ไม่ไหม้แล้วลูก เรียบร้อยเลยนอกเหนือการคอย
Ngoài mất đi,
เกิดนอก
từ ngoài sự cố sinh, từ ngoài sự cố diệt tự động.
เหนือการคอยดับ ไป เอง ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ ไหม้กัน
Cần cố không, cố không không
เรื่อยๆลูกนะ
liên tục.
ทำไมแล้วก็ถอยจากไหม้ไม่ไหม้กันเรื่อยๆ
Lùi từ không, từ không không liên tục.
ทำไมแล้วก็ถอยจากไหม้ไม่ไหม้กันเรื่อยๆลูกมันจะได้ไม่มีขอบเขต
Không có
เรียกว่าดับล้างไปแบบไม่มีขอบเขต
dập tắt rửa theo cách không có giới hạn,
ไร้ร่องรอยล้างกัน ไปแบบไม่มีขอบเขต
vắng dấu vết rửa theo cách không có giới hạn.
ที่มันลมมันเลยเข้ามามันไม่ได้ผิดนะ เวลามันถอยจากไหม้ไม่ไหม้เนี่ยมันเหมือนกับมันถอนออกไงเข้าใจ นะ
Lùi từ không, từ không không như thế là đúng rồi.
มันถอน ออกที่มันอุปทานมันหลงหลักปักฐานใน
Nó cắm rễ sâu chặt
ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ เนี่ยในกาย
ở trong đất nước gió lửa,
เนี่ยในกายธาตุเนี่ย ในกายธาตุจิตธาตุเนี่ย
ở trong thân đại thân
อุปทานที่มัน ปักหลักลงหลัก
ở tiểu
ปักฐานเนี่ยซ้ำลงไปลงลึก
nó cắm rễ sâu chặt
ลงไปเนี่ย
vào trong, nó cắm sâu vào trong
พอถอยจากไหม้ไม่ ไหม้ออกมาอย่างเงี้ยมันก็ถอนออก
lùi từ không đến không không,
ไง
nó sẽ bứng ra,
อะไรที่มันตกค้างอันมันก็ ระบายออกด้วย
những cái gì mà nó tồn đọng nó sẽ bứng ra hết,
นะแต่เดี๋ยวมันจะหมดตรงนี้ไปเอง
ที่มือมันร้อนเลยเหรอ
มันจะออกหมดแหละทุก อย่างเลยกรรมวิบากหาเหวอะไรอยู่ในรูปในนามของมึง
nó ra hết thứ
เนี่ย
trong thân trong danh của mày
มันมารวมกันในภพนี้ ชาตินี้เนี่ย
nó tập hợp lại ở trong cái đời kiếp này,
มึงมากี่ภพกี่ ชาติเนี่ยเดี๋ยวมันจะคลายหมดเลย
rồi nó giải tỏa
มือมันยิบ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 เนี่ย
ให้ นั่นแหละวิบากมึงอ่ะมือมึง
ครับ
นั้นมึงไม่ต้องมาสนใจการกริยาเหล่านั้นทั้งหลายทุกอย่างเหมือนเดิม
như vậy mọi thứ
ถอยจาก ไหม้ไม่ไหม้เหมือน เดิมนะ
hành vi đó, mọi thứ như cũ,
ดีๆนะ
กลัวจะรบกวนคนอื่น
ไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้
không là
แหละมันเป็น
không sợ là làm phiền con,
ระบบของกรรมวิบากมันระบายออกลูกนะ
ครับผม
ทุกอย่างเหมือนเดิม
vẫn mọi thứ như cũ,
นั่นแหละเดี๋ยวมันจะนอกเหนือรูปนอกเหนือ นามไปเอง
nó sẽ vượt ngoài sắc, vượt ngoài danh,
พอถอยจากไหม้ไม่ ไหม้ทีนี้มันก็นอกเหนือรูปนอกเหนือนามไปเองแล้ว
khi mà lùi từ không từ không không,
นอกเหนือสรรพสิ่งไปเอง
vượt ngoài danh
ครับ
อันนี้เรียกว่านิโรธสมาบัติล้างสังสารวัฏเลย
đó là rửa luân hồi
พร้อมกันไปอย่างเงี้ย
đồng thời
อย่าไปลังเลที่มันเป็นนะ
ครับ
đừng có nghi ngờ những thứ mà đang làm.
บางทีลมมันอัดอั้นอยู่ในกระเพาะลำไส้เดี๋ยวมันจะอ้วกออกเลยออก เองเพราะมันถอนออกไง
Vẫn đang còn mắc ở dạ dày, nó sẽ
ตั้งซ้อนตั้งซ้อนก็อั้นอั้นอั้น อั้นอั้น
thiết lập vào, chồng vào, nó nén lại, tích lại,
เดี๋ยวมันจะนอกเหนือติด นอกเหนือหลุดไป
rồi nó sẽ tự vượt ngoài dính vượt ngoài,
เองไม่ใช่อะไรในติดในหลุดไป เอง
không phải cái gì trong dính cả.
พอไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ ไหม้ไปด้วยกันเนี่
Không liên quan đến không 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 cùng,
ยถอยจากไหม้ไม่ ไหม้ไปด้วย
lùi từ không từ không không cùng nhau,
กันเนี่ย ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ ไหม้ไปด้วยกันเนี่ยมันเรียบร้อยละ
cần cố không không là xong xuôi.
นอกเหนือการเกิด ดับไปเองไม่ใช่
Vượt ngoài sự sinh diệt rồi
อะไรในเกิดใน ดับไปเอง
không phải cái gì trong sinh trong diệt
ลักษณะที่อะไรใน จิตมันก็จะค่อยๆหมดไปเรื่อยๆ
Cái đặc tính là cái gì nó sẽ từ từ
พอถอยจาก ไหม้ไม่ไหม้เป็น
khi mà lùi từ không từ không không
ดีนะ อย่าไปอยู่แค่ไหม้ไม่ไหม้ ลูก
không không không
ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกัน
cần cố không cố không không cùng
ถอยจากไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกันทุกอย่าง
lùi từ không không
นั่นแหละไหม้มันคลายจากตัวไหม้เอง
không nó giải tỏa ra từ không không,
ไหม้มันไม่เอาไหม้เองเดี๋ยวมันหมดตัวค่อยเกิดค่อยดับ
không nó không lấy không, lấy từ hết cái sinh cái cố sinh cố diệt,
เดี๋ยวมันจะนอกเหนืออนิจจังนอกเหนือ
rồi nó sẽ vượt ngoài vô thường,
ทุกขังนอกเหนืออนัตตาไป
vượt ngoài khổ.
ไอ้ตัวเนี้ยที่ให้เนี่ยมันเป็นฤทธิ์ไปด้วยตัวมันเอง
Cái mà cho này
ฤทธิ์แรกคือมันดับล้างไง
nó là đầu tiên
มันเป็นความ ศักดิ์สิทธิ์ในการดับล้างแบบไม
không nó là
่ มีแง่ไม่มี มุม
nó sẽ không có góc,
นะ แบบเสถียรกันหมดใน
nó thường bình đẳng,
สรรพสิ่งสรรพธาตุทั้งหลายมันจะ เสถียรกันหมดเลยเพราะคำว่าทุก
mọi thứ mọi thứ xấu độc
อย่างนี่แหละ
bình đẳng bởi cái từ mọi thứ
พอถอยจากไหม้ไม่ไหม้พร้อมกันเนี่ยนะมันไม่ใช่แค่ไหม้ไง
không phải chỉ mỗi không,
มันถอยจากไหม้ไม่ ไหม้ เหมือนกันก็มันก็เลยกลายเป็นไม่มี
lùi từ không
ขอบเขตแล้วทีนี้
nó trở thành không có gì,
กลายเป็นดับล้าง ว่างล้างแล้ว
nó trở thành dập tắt diệt trống không diệt.
ทีนี้ เรียกว่าไม่ใช่จิตกับ สรรพสิ่ง
Gọi là không phải tâm
ไม่ใช่จิตกับจิตไม่ใช่ จิตกับสรรพสิ่ง
với mọi thứ, không phải tâm với tâm, không phải tâm với,
มันจะ ไม่ใช่ลักษณะจิตกับสรรพสิ่งหรือจิตกับจิตไปเอง
không phải là tâm với tâm hay là tâm tâm,
พอถอยจากไม่ไม่ไม่ เป็นมันก็
lùi từ không từ không không rồi.
เรียกว่าสละรูปสละนามเป็น
Xả ly sắc, xả ly danh này,
สละสภาวะเป็นสละตัวสละเป็น
ly cái xả ly
ละก็ถอยจากตัว ละไม่ละ
từ bỏ thì lùi từ cái từ bỏ
อีกอย่าไปมัวอยู่ตรงละไม่ละอะไร
cái còn mải mê từ bỏ không
ไม่ต้องคอยละไม่ละไปด้วยกันทุกอย่าง
không cần cố từ bỏ, cố không từ bỏ cùng nhau mọi
ถอยจากละไม่ละก็คือมันไม่เอาซ้อนทั้งละไม่ละมันไม่เอาซ้อนทั้งละไม่ละ
từ bỏ cả
มันไม่ใช่อะไรในละไม่ละอย่างนี้มันจะนอกเหนือทั้งตัวละไม่ละไปเลยเนี่ย
sự vượt ngoài cái từ bỏ này,
นอกเหนือทั้งอริยะนอกเหนือทั้งปุถุชนไปเอง
vượt ngoài cái
ไม่ใช่อะไรในละไม่ละไปด้วยกันทุกอย่าง
từ bỏ
ทุกอย่างไว้ดีๆอย่าเฉพาะอะไร
mọi thứ cụ thể
ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ ไหม้เหมือนกันหมดเลยไม่ต้องคอยเกี่ยวไม่เกี่ยว
cần cố giống nhau,
เหมือนกัน
cần cố liên quan cố không liên quan giống nhau,
ไม่ต้องคอยละไม่ ละเหมือนกันหมด
không cần cố từ bỏ cố không từ bỏ giống nhau hết.
ทุกอย่าง โกรธไปด้วยทุกอย่างดำริไป
Tất
มหาดำริ
đại niệm
อย่าแค่ไม่นะลูกถอยจากไม่ไม่ไม่ อีกมาสิ่งที่มันไม่มีขอบเขตไง
từ không nó không có giới hạn,
มันไม่มีขอบเขตลูก ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่
nó không có
อีกถ้าไปอยู่แค่ไม่ไม่ไม่มันก็มีขอบเขตอยู่แค่นั้น
từ không giới hạn không không nó vẫn còn có gì.
จะไปเจริญตัวนั้นเจริญตัวนี้เจริญทำหาทำไมเล่า เดี๋ยว มันก็ไหม้ไปเลยสิ
Không
ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ ไหม้ไปเลยลูกไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้ไปเลย
cần cố không không
นั่นแหละเดี๋ยวมันยิ่งกว่าตัดยิ่งกว่าไม่ตัดไปตามนั่นแหละ เดี๋ยวมันจะไม่ใช่อะไรในตัดไม่ตัดไปเอง ไม่ใช่ไปเจริญถ้าไปเจริญมันก็เป็นตัวก่อเกิดนี่ สอนกันแต่ตัวเจริญตัวเสื่อม
Nhau chỉ có mỗi cái phát triển cái
ตัว เจริญก็เสื่อมในตัวเจริญนั่น แหละ
không hư,
อนิจจังอนัตตา นั่นแหละ
cái phát triển nó cũng hoại trong cái phát triển
สอนกันแต่ตัวเจริญตัวเสื่อมอยู่นั่น
mỗi cái sinh cái diệt.
ทำไมสิสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไป
Hay không thứ mà không liên quan tới không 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 đi cùng
ด้วยกันเนี่ย ขนาดไหม้ยังไม่เกี่ยวกับ ไหม้เลยแล้ว
ngay cả không còn không liên quan tới không
มันจะเหลืออะไรแล้วลูก
còn giữ sót cái gì.
นี่ถอยจะไหม้ไม่ไหม้เนี่ยคือไม่เอาซ้อนทั้งไหม้ไม่เอาซ้อนทั้งไม่ไหม้นั่นแหละ
Lấy chồng vào cả không không,
ไม่ใช่การซ้อนไหม้ซ้อนไม่ไหม้
chồng vào không chồng không không,
นั่นแหละมันไม่เอาซ้อนทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
vào cả không cả không không,
เหนือนอกเหนือเกิดนอกเหนือดับไปเอง
tự vượt ngoài sinh, vượt ngoài diệt,
นอกเหนือการคอยติดคอยหลุดไปเองเลย
cố dễ sự cố.
ไอ้นิสัยสุดโต่งนิสัยอ่อนแอนี่ ปิ๋วไปเลยหายไปเลย
Cực đoan thói quen yếu ớt nó sẽ biến mất.
ตรัสรู้ให้อย่างเดียวทุกอย่างจบให้อย่างเดียว
Mọi
ไม่ใช่ไปเจริญมันถ้าไปเจริญมันก็เป็นตัวก่อ เกิดไม่จะจบยังไงเล่าก็จบให้อย่างเดียวตรัสรู้ให้อย่างเดียว
nếu đi phát triển nó thì sẽ chỉ mỗi kết thúc giúp mà thôi, giác ngộ giúp mà thôi.
ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกันเลยเนี่ยทุกอย่างลูก
Nhau mọi.
ไปยืนอยู่ใกล้ๆรอรับวิบากดีดใส่หัวไงต้นแดงดีดใส่หัว แดงหมู
เริ่มจะเหม็นขี้หมูแล้วหรอพ่อ
เหม็นขี้หมูแล้วมันเหม็นตัวเหม็นเองหรือเปล่า ทำไมไม่เหม็นตัวเหม็นเองมันมีตัวเหม็นนี่มันได้ยังไงเนี่ยเอ้ย ไปโทษหมู อะไรกับหมูกินหมูอดเหล้าก็ไม่หายเราก็มีตัวเองอยู่ ต้องกินตัวเองนั่นแหละหมดตัวเองนั่นแหละ หมดตัวเองนี่แหละ ทุกอย่างลูกดำริมัน balance เสถียรกันหมดทุกอย่าง อย่าเฉพาะด้วยอย่าเฉพาะตรงภาวะนั้นภาวะนี้อย่าเฉพาะสภาวะจิตด้วยอย่าเฉพาะนี่ ทุกอย่างลูก ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกันนี่แหละไม่ต้องคอยละไม่ละไปด้วยกันนี่แหละทุกอย่าง ทำไมก็ถอยจากไหม้ไม่ไหม้อีก มันจะได้ไม่เอาทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ ไม่มีอะไรเป็นของใช่หรอก ตัวหลงใช่มันหลอก สภาวะนั้นสภาวะนี้อาการนั้นอาการนี้เป็นหลงใช่มันหลอก มันไม่มีอะไรใช่หรอกโลกมันไม่ใช่มันแค่ตัวไม่ใช่เอง ไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่